และเมื่อวานค่ะ ครัวคุณต๋อย EXPO ซีซั่น 2 ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ โดยในงานเมื่อวานนี้ก็มีผู้บริหารของทางช่อง 3 ค่ะ คุณประวิทย์มาลีนนท์คุณสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์ คุณบริสุทธิ์บุรณสำริดมาร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่เห็นว่าอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ โดยมี 4 พิธีกรค่ะอาต้อยไตรภพคุณณวัฒน์พี่อ๊อกีรติ แล้วก็โก๊ะตีค่ะ ที่เรียกว่าปลื้มใจจนน้ำตาคลอเลยนะคะ เพราะว่ามีประชาชนค่ะให้ความสนใจมากันมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทั้ง 4 บอกว่าไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้นะคะ เรียกว่าพื้นที่งานเห็นไหมคะ ดูเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีร้านค้ามาถึง 200 ล้านเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศโอ้โหเป็นยังไงคะ 200 ร้านค้า แต่ว่าก็ทำให้ดูยังดูแคบไปเลยนะคะ เรียกว่า มีความสุขกันทั้งคนซื้อแล้วก็คนที่มาขายของในงานนี้ค่ะ เรียกว่าขายดีจนเติมไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณเลยนะครับทุกท่านเป็นอย่างสูง มันเป็น สิ่งที่เหนือความคาดหมายของพวกเราทั้ง4คนจริงๆแล้วผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องขำที่สุดในโลกตั้งแต่ผมเคยเห็นมา
ครับ
ก่อนขึ้นเวทีเป็นคนเตือนผมตลอดเวลา
ว่าอย่าตื่นเต้นอย่าร้องไห้
ว่าอย่านะอย่าร้องไห้อย่าตื่นเต้นนะพอประตูมันเปิดออกมาปั๊บพอผมเดินออกไปปกติผมเป็นพิธีกรมืออาชีพผมต้องพูดได้
ครับ
แต่ผมพูดไม่ได้เลยผมเห็นคนแล้วผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจริงๆผมนึกไม่ถึงจริงๆว่าเราจะรักกันขนาดนี้มันเป็นความสุขและตัวเขาเองอ่ะเขาคงเห็นและอยู่ไปพักหนึ่งพักหนึ่งอินเองเลย อินเอง
คือท้ายสุดผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดีที่จะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากครับเพราะว่าเราไม่คิดเลยว่า จะขนาดนี้ครับเราไม่คิดว่าความรักเราไม่รู้เลยหน้าตาเป็นไงแต่วันนี้พอเห็นทั้งหมดเรารู้เลยว่าคือความรักของครัวคุณต๋อยครับ
ต้องดีมีประวัติมีสูตรชัดเจนและมีอัตลักษณ์อาหารของตนเองแบบยั่งยืนเราถึงให้เกียรติมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าอะไรคือแมกเนตนี่แหละครับคือที่สุดของวงการอาหารไทยและจะกลายเป็นวงการอาหารโลก 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มจนถึงวันอาทิตย์ที่ Impact Forum เมืองทองฮ9เท่านั้นที่จอดรถเพียบก็จริงแต่ไม่ควรนำมาเชื่อผม
ค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำตาคลอนะคะ น้ำตาไหลเลยทีเดียวเห็นคนมาเยอะขนาดนี้แล้วก็นี่ค่ะ นอกจากร้านอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีบูธละครของทางช่อง 3 ค่ะ มาจัดกิจกรรม ให้ได้ร่วมสนุกพบปะนักแสดงกันด้วยนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นนักแสดงจากละครตะวันยอแสง น้ำตาลพิจักขณาแล้วก็ออกัส วชิรวิทย์นะคะ แฟนๆก็มาขอถ่ายรูปทั้งสองคนนี้ก็ปลื้มใจนะคะ ที่มีแฟนๆให้ความสนใจแบบนี้น้ำตาลเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องนี้ต้องแสดงถึง 3 บทบาทในคนคนเดียวเลยค่ะ คือเป็นตะวันเป็นยอแสง แล้วก็เล่นเป็นแม่ของตัวเองด้วย ส่วนออกัสเองก็เป็นละครพีเรียดเรื่องแรกของหนุ่มคนนี้นะคะ ที่จะมาสร้างสีสันความสนุกสนานค่ะ ละครตะวันยอแสงจะออกอากาศให้ได้ชมกันตอนแรกวันพุธที่ 15 มีนาคมนี้ค่ะ
ดีใจนะครับที่ พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาหามาให้กำลังใจกันครับผมก็อยากจะให้ติดตามละครครับตะวันยอแสงครับ
ตาเล่นเป็น3 character ค่ะก็เล่นเป็นแม่ตัวเองด้วย แล้วก็เล่นเป็นตะวันกับยอแสง ซึ่งยอแสงเนี่ยจะต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย แล้วในเรื่องก็เลยต้องใส่วิกทั้งเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีได้ปลุกความเป็นแมนความแมนแมนในตัวคุณขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี
ก็จะเป็น เป็ดเอี้ยงครับก็จะเป็นตัว comedy จะเป็นตัวสร้างสีสันให้กับละครตะวันยอแสงเรื่องนี้ครับก็รับรองว่าครบรสแน่นอนครับผม
teaser ที่ออกมานะคะ หลาย ๆ คนก็แบบเฮ้ยตะวันยอแสงดูเข้มข้นขนาดนี้เลยเหรอ มีการแบบเหมือนมีการยิงกันฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย
ยิง ใช่
ก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะไปติดตามชมแล้วก็ที่ตัดมาเนี่ยเป็นเพียงเขาเรียกว่าอะไรอะแค่น้ำจิ้มเล็กๆแน่ใครดูเนี่ยจะรู้ว่ามันมันมากแล้วก็สนุกมากๆ
ใช่ครับ
อยากให้ติดตามอย่าพลาดสักตอนค่ะ
ค่ะก็รอติดตามกันนะคะ ตะวันยอแสง 15 มีนาคมนี้ ส่วนครัวคุณต๋อยค่ะ ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะ มีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ แต่รีบไปหน่อยก็ดีนะคะ เพราะบางร้านของหมดเร็วค่ะ